บริหารทางด้านหน้าด้วยนะคะ ขอเรียนสักหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์แอนตี้แบคทีเรียที่อยู่ในรูปแบบของ Perfume body lotion จากหางใบเสร็จนะคะที่คุณซื้อไว้ โดยที่จะ สวัสดีค่ะ โอ้สวยมาก ผิวสวยมาก
ค่ะ
ในวันนี้หน่อยครับ
ค่ะ ก็สนุกมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ต้องขอบคุณคุณเมย์ด้วยที่ช่วยทำให้งานวันนี้สำเร็จค่ะ
ก็
ค่ะ
อืม
ขอบคุณผู้บริหารด้วยที่เอามาเป็นพรีเซนเตอร์ก็ขอให้ผลิตภัณฑ์ขายดีๆ แต่ว่าด้วยผลิตภัณฑ์มันดีอยู่แล้ว ตอนนี้เรียกว่าเป็นสินค้าตัวโปรดที่เมย์ใช้ทุกวันเลยค่ะ
อืมคุณพลอยทำไมถึงเลือกพี่เมย์มาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
อย่างที่บอกชอบคุณเมย์ด้วยส่วนตัวชอบคุณเมย์จริงๆ แล้วก็คุณเมย์เป็นคน character ตรงกับผลิตภัณฑ์เลยก็คือแบบว่า
อืม
มีความมั่นใจ คือใช้ด้วยสโลแกนคือใช้ทุกวันมั่นใจทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ เลยเลือกคุณเมย์มา
อืมจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้ของพลอยมีอะไร
ค่ะ ก็คือเป็นPerfume body lotion ที่กลิ่นหอมติดตัวยาวนาน แล้วก็มีสารสกัดที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะและแบคทีเรียค่ะ
อืมนอกจากนั้นยังมีวาซาบิคือมีแนวคิดอะไรยังไงเอ่ย
อันนี้คือ ใช่ค่ะใช่ก็คือด้วยตัวของสารสกัดจากวาซาบิเนี่ยจะช่วยปกป้องผิวจากแบคทีเรียและมลภาวะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น
อืม
แล้วก็ปกป้องการเกิดริ้วรอยให้ผิวชุ่มชื้นตลอดวันค่ะ
อ่ะพี่เมย์ลองใช้แล้วเป็นไงครับมันดีแตกต่างจากตัวอื่นอะไรยังไงเอ่ย
คือต้องบอกเลยโดยปกติเนี่ยเราเป็นคนที่รักผิว เป็นคนผิวแห้ง จะทาก่อนที่จะมาเจอ Deodore เนี่ยจะทามอยเจอไรเซอร์ทาโลชั่นตลอดเวลา นึกแบบติดไว้ในรถทาตลอดเวลา แล้วก็น้ำหอมก็มีติดในรถตลอดเวลา เวลาไปออกกำลังกายมีทั้งกระดาษเปียกมีทุกอย่างเลย รู้สึกมันหลายขั้นตอนมากจนมาเจอ Deodore เนี่ยค่ะพอเขาแบบเอามาให้ทดลองใช้แล้วรู้สึกชอบมาก มันเหมือนรวมทุกอย่างไว้ในหนึ่งเดียวเลย ทั้งน้ำหอม ทั้งโลชั่น มอยเจอไรเซอร์รวมถึง anti-bacteria ด้วย แล้วก็สามารถแบบด้วยมลภาวะที่เราต้องเจอในทุกๆวัน ไม่ว่าจะไปแบบที่ที่คนเยอะๆ กองละครหรือว่าบางครั้งไปดูคอนเสิร์ต ไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันต้องเจอตลอดเวลา ตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์แล้วก็ประหยัดเวลาเราไปได้เยอะมาก และกลิ่นก็หอมด้วยค่ะ
อื อ่ะคุณพลอยครับวันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆร้อนออกมาหรืออะไรยังไงเอ่ย
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีฝากตัว shower cream นะคะ ก็เป็น anti-bacteria เหมือนกัน ตอนนี้จะเป็นตัวที่ สารสกัดก็จะมีวาซาบิอยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ เนื้อของ shower เนี่ยจะนุ่มแล้วก็ละเอียดมากค่ะ ใช้แล้วจะรู้สึกเลยว่าชอบเป็นสูตรจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อันนี้มีแบบจำหน่ายฝากผลิตภัณฑ์
กำลังจะจำหน่ายค่ะ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ
อ่ะสุดท้ายฝากผลิตภัณฑ์นี้หน่อยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์Perfume body lotion ด้วยนะคะ ก็ลองใช้ดูค่ะ คิดว่าทุกท่านจะชอบด้วยสารสกัดที่ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ช่วยปกป้องผิวให้คุณมีผิวที่ชุ่มชื้นและกระจ่างใสแน่นอนค่ะ
ใช้ทุกวันมั่นใจทุกวันเนาะ
ใช้ทุกวันมั่นใจทุกวันค่ะ
โอเค อยากได้ keyword นี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ